สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milmilly Channel ค่ะ เย้ ก็วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้จะมาสร้างโรงงานโดนัทเป็นของตัวเองกันจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือโรงงานโดนัทของเรานะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่รับเงินนะ นี่ไงตอนนี้เราหาเงินมาได้แค่210 บาทเองนะคะ นี่ตรงเนี้ย โอเค แล้วก็ ถ้าเราจะสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเสียตังค์เนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีตังค์ เดี๋ยวเราไป เก็บข้าวกันนะ โอเคขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ขับเลยเว้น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  อุ้ย โอ้โหโอ้โห ขับรถได้ดีมาก โอเค ชนเสานะคะอุ้ยอ้าวเฮ้ยไม่ได้ขับ อ้าวออกจากรถยังไงอ๋อนี่ โอเคนี่นะคะก็คือ ฟาร์มนะคะ เราจะมาเกี่ยวข้าวกัน นี่เลยเราจะใช้อันนี้เกี่ยวนะ เกี่ยวเลย เดี๋ยวทำไมเกี่ยวข้าวได้แร่ ทำไมเกี่ยวข้าวได้แร่ล่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร ได้ข้าวมาแล้ว อ๋อหรือว่าที่เป็นข้าวจะ เป็นที่มันเป็นฟางอะ สงสัยตรงข้าวตรงนี้มันพอขุด อันแสดงว่าอันนี้คือแร่นะ อ่ะ เกี่ยวแร่ เราหาข้าวกันอีก ข้าวมันน่าจะอยู่ตรงพื้นนะ เดี๋ยวไปเอารถก่อน รถหายเอารถอยู่นั่นนี่ไง โอ้ ได้ข้าวมาเยอะมากเลย โอ้โห50 อันแล้ว50 โอ้ my god โอเค เดี๋ยวเราไป ตัดต้นไม้ ตัดไม้ไม่ใช่ตัดต้นไม้ นี่ไงอ้าว ยังขับเกินไปไหน โอเคจอดก่อน เดี๋ยวเราเอาไม้ก่อนนะ มันมีไม้อยู่ตรงนี้ อ๋อ ทุกคน เรารู้แล้วว่าทำไมเราไปเกี่ยวข้าวแล้วมันไม่ได้ข้าว เพราะว่าเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ผิดนะคะ ข้าวมันต้องเกี่ยวกับอันนี้นี่ ไหนลองอีกที ว่ามันจะได้ข้าวหรือเปล่า อ๋อ ได้ข้าวจริงๆด้วย <laughs> ใช้อุปกรณ์ผิด โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปขุด แร่กันนะ โอเค หาก่อน ถ้ำอยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น เอื้อ <laughs> ขับรถดีๆ อุ๊ยอุ๊ยเอาไม้ก่อน หยุดก่อน เอาไม้ก่อนนะคะ นี่เลย นี่ เอาเราตัดเองได้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราไป ขุดแร่กันนะ นี่ไงถ้ำ เหมือง เข้ามาเลย จะมีคนมาขโมยรถเราไหม ไม่มีหรอก นี่ไง <gasps> แร่เต็มเลย ให้แร่แล้ว โอเค เราเอาแร่แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน กลับไปที่ โรงงานของเราก่อน รถนี่ก็อยู่ห่างไกลจัง น่าจะจอดใกล้ๆ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ขับกลับไปกัน อ้าว ผิดนั่งผิด ต้องนั่งตรงคนขับ เวียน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  เวียน ยูฮู โอ้ยอุ้ย ชนต้นไม้ โอเค ตอนนี้น่าจะได้ หลายบาทแล้วนะ นี่ไง ใช่ของเราหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา ของเราอยู่ไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ยหยุดก่อน โรงงานเราหาย อ๋อ นั่นไง มันมีรูปบ้านให้ดูอยู่ นึบ ชิว โอเค จอดรถก่อน จอดรถ จอดรถ ไม่ <laughs> โอเค ตอนนี้ได้กี่บาทแล้ว ว้าว ได้ไป100แล้วนะคะ โอเค โอ้ ตอนนี้มี 1,080 บาทแล้ว โอเค เราจะสร้างตรงนี้ มันคือ อะไรอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค อันนี้ อ๋อ เราสามารถ ขายเหรอ หรือว่าอะไร อ้าว อ๋อ น่าจะเอามาขายมั้งคะ หรือว่าเอามาเก็บนี่แหละ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ เก็บตังก่อน เดี๋ยวเราขอตัวไปสร้างให้มันดูมี ดูเป็นทรงที่จะเป็นโรงงานก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ มันจะดูเป็นโรงงานก่อน นั่นแหละ ตอนนี้นะคะเราก็สร้างโรงงานโดนัทของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน เย้ เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะ อันนี้คือหน้าโรงงานเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ รับเงินที่เราขายโดนัทมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผลิตโดนัทนะ ก็ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย แล้วก็จะมีพนักงานช่วยทำโดนัทอยู่2คนนะคะ อันนี้จะเป็นไส้ครีมนะคะ โดนัทไส้ครีมเห็นไหม น่ากินมากๆเลย ส่วนตรงนี้ จะเป็นโดนัทไส้โดนัทนะคะ เอ้ย <laughs> โดนัทไส้ช็อกโกแลตนะคะ นี่ไงเห็นไหม โอเค โรงงานเราดูดีมากกว่าตะกี้นะคะ ตะกี้ไม่มีแบบกำแพงไม่มีหลังคาอะไรเลย นะคะ นี่เราก็แบบ ได้เงินมาเป็น หมื่นแล้วนะคะ เห็นไหม 27,000แล้ว เราก็จะมีเลเซอร์ป้องกันคนเข้ามาในโรงงานด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ของที่เราจะเอาไว้ไปต่อสู้กับคนอื่นนะคะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ คลิปนี้ สั้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ บ๊ายบาย